สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เป็ดเกือบเป็นถังแก๊สแล้ว แรงมาก
มีอะไรพร้อมกันได้ค่ะเป็ดง่วงเป็ดห่าวแล้วโซคิวรอ
ไปชวนเวอร์
ถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะ
ดู ถ้าเจอเปะฉันก็เปะ เจ็บขาพร้อมนอนเป็ด
ตอนนี้มีคนเข้าใจว่าพี่บุ๋มให้เงินหญิงจริง
เอา
ฮะ
เด็กเป็นอะไรเป็นถังแก๊สนะไปกี่วัน
ๆซื้อหนมมาฝากด้วยนะ
ไป5 วันค่ะได้เลยค่ะเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อกลับมาปุ๊บเจอกันเลยช็อกโกแลต
โอเค เข้าเกตยังเข้าแล้วแม่หนูนั่งรออยู่เนี่ยหนูนั่งรอที่จะเดินเอาตัวเองเข้าไปในเครื่อง Japan is so fun. Try onsen there is will be relaxed. Okay. I will try.
แว่นอยู่ไหนวะ
แฝดเฟิร์นมาแล้ว
หาแว่นไม่เจอ
เอาพี่คิว เธอเป็นแฝดพี่เฟิร์นอะ
ใช่เราเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องอะคือพี่คิวจะมีพี่น้องที่พัดพากี่คนเหรอเดี๋ยวยายหมิวกับพี่น้องหรือว่ายายหมิวคือแม่ลูก
ฉันคือฝาแฝดกาสลองสอง
กรีดมาตอนที่
กรีดตามตอนทีมพี่บุ๋มชนะ
ตามตอนทีมพี่บุ๋มชนะ
รอกรีดอีกหลาย EP เลยค่ะ
เดินบิดเลย
รอเลย
ไม่มีคนพร้อมกันนะสิ
อะไรนะ
พรุ่งนี้ก็ ไอคนหนึ่งอะสิ
ได้ หมายถึงหนูใช่ไหมได้ก็ หะตีเที่ยงคืนเอ้ยเที่ยงตีหนึ่งนี่ว่า2 ชั่วโมง
ใช่ก็ยายบีไปต่างประเทศไงก็ไม่มีใคร
อ๋อ
เลยเนาะ
ฮะไม่ได้ สันอะไรขออีกทีหนูไปต่างประเทศ
จบแค่นี้แหละ
จบ
พิมพ์พี่คิวพิมพ์
พี่คิวพิมพ์หน่อย รบกวนพิมพ์ค่ะ spoil แบบนี้รู้สึกสมหวังมากค่ะใช่อุ๊ย spoil ว้าย เฮ้ยเราก็หลุดอีกแล้วเราก็หลุด spoil เกิน
เราหลุดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อืมเราหลุด spoil เกินจบ It's cold now. There did you pack warm coat with you? It will colder than Thailand. Yes. I'm already pack it. พรุ่งนี้บิมก็ไม่อะไรละ ก็น่าจะใช่ ถ้ายังไม่นอนอะ ถ้ายังไม่นอนเดี๋ยวจะมาไลฟ์แต่ว่าถ้านอนแล้วก็จะแบบ
ไลฟ์สั่งจบหรือว่าไลฟ์ดู
น่าจะไลฟ์หลังจบปะ ในแง่
เราจะมาที25กันนะคะทุกคน
ราคาถูกจริงต้องบิ๊กซีเป็นเงินไปฉลองบัวชมพูก็ออกมาเลย
วันนี้พี่เฟิร์นออกกำลังกายเหรอเป็นไง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูอ่ะตั้งไลฟ์ไว้แล้วหนูก็จะปิด หนูก็จะหลับ แต่ว่าไลฟ์ไปด้วย แต่ว่าไลฟ์ไปด้วยได้ปะ เดี๋ยวเย็นนี้ตามที่คิวปาไลน์ พรุ่งนี้ก็บอเที่ยวไหน
บอลทำอะไรอ่ะเอากำลังกายเหรอ
ใช่แม่
สวัสดีค่ะกดหัวใจกันมาได้นะคะทุกคนกดฟอลกันได้นะจ๊ะจุดนี้นะคะเอ้ยยายเฟิร์นคือออกกำลังกาย
คนเต้นตามหนูได้นะ
เออเลิศเกินเลิศเกิน
ฉันหาแว่นชาแนลไม่เจอว่ะ
แม่
ของบ้านของบ้านแม่ก็คือของบ้านพี่บุ๋มก็คือหาเจอลำบากไปคำว่าเหมือนบ้านหนูคือวางปุ๊บคือหายปั๊บของอ่ะ มิมกับพี่รีน่าไปไหน อันนี้คิดว่ามิมน่าจะยังไม่เสร็จงานหรือไม่ก็น้องอาจจะอ่อมนอน ส่วนพี่ลีน่าก็น่าจะ พักผ่อน
แล้วมั้ง
เพราะวันนี้ชีก็ออกไปข้างนอกมาแล้วก็เป็นประมาณนี้ ต้องนอน
นางไม่สบายไงนางดีขึ้นอ๋อ
ส่วนใหญ่พี่เฟิร์นคืออะไร cardio
มี25
โอ้โห ทราบเกิน ชุดสวยนะเออเขาบอกว่าชุดพี่บุ๋มสวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขำมาก Lot of fun to do there wanna go to it's hard to be an working adult wanna have fun too thank you I hope so ไปเมืองไหนคะ อันนี้บีมมีไป อะไรนะเมืองคาวา คาวา something ไงสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้แล้วก็ โตเกียวแล้วก็อาจจะออกไปนอกเมืองอีกสองเมืองมั้งคะพรุ่งนี้ สามใช่แล้วนะใช่
ฉันหาแว่นฉันต้องทำยังไง
อีก
มาเนี่ย
ใช่เดี๋ยวจะเตรียมตัวแล้วตอนนี้หน้า gate ก็คือทางแอร์อะไรอย่างงี้ก็คือเริ่ม standby กันละเดี๋ยวคนในนี้แล้วเดี๋ยวบินจะแบบไป ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะคาวาโกเอะใช่ไหมคาวาโกเอะใช่ไปคาวาโอเกะไปคาวา โก พี่บุ๋มน่ารักยังเห็นน้องไปทริปต่างประเทศ ไปทริปต่างประเทศคือช่ำเกินเอาในประเทศไทยก่อนดีกว่าเป็นคำว่าทริปในประเทศไทยให้คิวตรงกันก่อน
สภาพฉันแบกของขึ้นห้อง
เกินไปมาก เกินไปมาก
รอบๆไปหมด
สุดๆถือว่าเป็นการออกกำลังกายเป็นการ cardio และ weight training จบ
ฉ่ำจริงๆแล้วห้องก็ไม่มีที่จะเก็บละ
ช่ำ โอ้บ้านหนูเป็นอย่างเงี้ยก็คือรกสุดๆรกแบบสะบัดรกแบบ คือสิ่งนี้ก็คือปล่อยใจละ background คือไม่แคร์ลูกใครละ รอบสองด้วยนะใช่
โอ้ เหนื่อย
จะมีรอบสามไหมคะในการยกของ
พักค่ะเนี่ยเสร็จแล้วค่ะ
ทีเดียวให้มันจบ เราบ้านใหม่พี่บุ๋มบ้านใหม่ของจะเป็นแบบนี้ไหมสัมภาษณ์
เป็นอย่างนี้แหละ
ให้มันเป็นเรียลบ้านให้มันบ้านก็คือบ้านบ้านจริงต้องลง
ฉันก็พยายามดีที่สุดละทุกวันนะฉันก็ทำได้แค่นี้แหละ
ชอบมากทำได้จริงเราทำได้ดีที่สุดแล้วบ้านก็ต้องมีของปะ บ้านก็ต้องมีของ
บ้านที่ไม่มีของมันใช่บ้านเหรอคะ
ใช่มันไม่ใช่มันเป็นไม่งั้นคือเป็นบ้านเขาเรียกอะไรนะบ้านจำลองบ้านจัดสรร
แล้วหมาก็ขี้ค่ะตอนเนี้ย
อุ้ยแรงมาก
ถุงเก็บขี้อยู่ไหนเอ่ยเหนื่อยนะ
แรงมาก แรงมากนะ
โอ๊ยฉันท้อ
พี่พีทต้องเข้าใจเรา พี่พีทน่าจะเข้าใจ
โลกมันโหดร้ายกับฉันจริงๆ
พี่พีทน่าจะเข้าใจ หมายความว่าน่าจะเข้าใจแหละเข้าใจเลยด้วยซ้ำ สงสารเออนี่ก็ออกกำลังกายอีกคนก็หาที่เก็บอึมา <laughs> อีกคนก็นั่งรอเวลาว่าเมื่อไหร่จะได้ขึ้นเครื่องเออเลิศ
นี่ไง
เลิศเกิน
ช่องเรามีทุกคอนเทนต์
อันเนี้ยเราทำถูกต้องเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สิ Bernie is work out this late still energy เขาบอกว่าก็คือยังออกกำลังกายอยู่แม้ว่าตอนนี้จะดึกแล้วแต่ก็ยังมีแบบพลัง
ชอบออกตอนดึกอ่ะตอนเช้าขี้เกียจตื่น
โอ้ใช่ป่ะหนูอ่ะเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าหนูมี energy อ่ะก็คือตอนดึกแต่ว่าพอทีนี้เราออกอ่ะอ่ะเราก็จะไม่ได้นอนเนี่ยเพราะว่า energy เราแบบ ช่ำใจ
แต่ออกตอนเช้าดีนะแบบรู้สึกว่าเคยออกกำลังกายช่วงเช้าแล้วลดเร็วมาก
ไม่ใช่ จริงเหรอ หนูรู้สึกว่าออกกับคือ
แต่มันไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่รู้ผลลัพธ์นะคือเนี่ยไม่ได้ออกเพื่อลดน้ำหนักนึกออกปะออกเพื่อแบบ maintain อะ maintain body อะนึกออกปะ เออก็เลยรู้สึกว่า ลงไม่ลงไม่รู้แต่ว่ามันได้มันตื่นอะแบบ energy มันตื่นอะไรอย่างเงี้ยนีน่าไปเที่ยวไหนคะตอนนี้นีน่าน่าจะตุยค่ะน่าจะนอนตุยอยู่ที่บ้านค่ะ เพราะชีเพิ่งหายจากการเป็นไข้เลือดออกมาค่ะก็น่าจะ
วิธีถ้ามัน
ให้พัก
เหนื่อยไปเอาใหม่ เปลี่ยนคลิป
โอ้ยฉันเจอแว่นแล้ว
Thank God
ใส่เลย
เป็นไงล่ะทุกคน
Thank God
มีความสุข
มีความสุขจบไปเที่ยวได้จบ
โอ้ย
แล้วทีมนี้ไปกี่วันพี่บุตรทีมนี้ไปภูเก็ตกี่วันคะ
เหนื่อยมาก ฮะ 3 วัน
3 วัน สาม
แต่ว่าเป็น3 วันที่ฉันจะได้พักผ่อนแล้วเพราะว่าพี่พีทบอกว่าไม่ต้องทำอะไร
ร้อน อุ้
ไม่มีเหตุอะไร
ย เลิศ เลิศ ดีแล้วค่ะ
ซึ่งกระเป๋ายังไม่ได้เก็บเลย <laughs> กางเกงในเอาไปยังเอ่ยพี่จุ๋ม
น่าจะยังในแง่นี้น่าจะ
พี่จุ๋ม พี่จุ๋มได้ทำการเตรียมกางเกงในให้ฉันแล้วจ้า
Ladies and gentlemen,
เออเลิศตรงนี้
แต่พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรเอ่ยค่อยคิดแล้วกันเป็นเรื่องของพรุ่งนี้ละ
this moment for J
จริงเราก็ไปทะเลเราก็ feel บิกินี่จบ
SJ600 bound for Narita.
เน็ตไอดอลภาคพื้น ทะเล
Guests with the to depart,
ไม่ใช่ฉันแน่ๆเรื่องเนี้ย
we will depart for check-in counter. Please come to counter at gate
ไม่ได้หรอ เราจะเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลไม่ได้หรอ
S109before boarding.
มันไม่ใช่ตัวตนอ่ะโทษทีนะ
ท่านผู้มีเกียรติทราบครับนี่คือประกาศจากสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์เที่ยวบินที่
จริงค่ะ
XJ
เอาละเอาละ
600ซึ่งจะเดินทางไปยังนาริตะผู้โดยสารท่านใดที่มีบัตรที่นั่งแบบที่เช็คอินด้วยตนเอง
พักใส่บิกินี่ก่อนค่ะ
ช่วยเรียกช่วยเรียกขึ้นเถอะตอนนี้คือเรียกให้คนไปเช็คอินแบบไอ้นี่
และยังไม่ได้รับการตรวจสอบจากเคาน์เตอร์เช็คอิน เพื่อความรวดเร็วในการตรวจสอบบัตรที่นั่งกรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นและเจ้าของหมายเลข
บิกินี่ต้องเข้าแล้วค่ะ พร้อมแล้วชุดว่ายน้ำต้องมาค่ะ
S109 ขอบคุณครับ
ไงวะ
แอกหลักมาละแม่เออเลิศ
เก็บลูกเก็บเต้าก่อน
บีมเล่นฟิตเนสที่ไหนอ่ะ
บีมกำลัง
これはタイアイラシア X 便からのお知らせです。
อะไรนะ แป๊บหนึ่งนะพี่เฟิร์น หนูไม่ได้ยิน
成田行きのXJ600 便はセルフチェックイン搭乗券をお持ちですが、
เสียงประกาศฉ่ำ ตอนนี้บีมกำลังไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะทุกคนหลังจากที่เราทำงานอย่างหนักหน่วงมาหลายวัน
チェックインカウンターの書類を確認しませんでした。
แต่ถามว่ากลับมาก็ทำงานต่อเลยจบ
ご搭乗前にゲート S109 のスタッフにご連絡ください。ありがとうございました。
ありがとうございます
เป็นอันเดียวที่ฟังรู้เรื่อง เขาบอกว่าอีกทีมถ่ายเซตบิกินี่แต่ทีมเรากินหมูกระทะช่ำอยู่แล้วค่ะนี่คือตัวตน นี่คือตัวตนค่ะ
จริง
คือหนูชอบนะหมูกระทะคือก่อนอันเนี้ยหนูอะไม่ชอบไม่ค่อยชอบอีทหมูกระทะเพราะว่าไม่ชอบหมูหมักหมูหมักแบบไม่โดนใจไม่โดนเส้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบร้านไหนที่โดนเส้นคือชอบมากพี่จุ๋มคือทำอร่อยมากหมูหมักอร่อยมาก
ใช่ไหมอีจุ๋มมันต้องให้นางนะ
ต้องให้นะอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมาก
ไม่แล้วเป็ดทำอะไรเอ่ยกินน้ำในชักโครก อีหยังวะ เป็ด น้ำก็มี
เป็ดหยุดดีเป็ด
เป็ดนั่นจะจูบปากแก
หยุดดี
เป็ด ไม่เอา
หยุดดี เอาละ ทุกวันนี้ที่เราจูบปากเป็ดเนี่ย คือต้องคิดแล้วนะ ว่า
แล้วฉันกอดมานานเอาตีลงชักโครกแล้วว่าทำไงอ่ะ
เอาละ เป็ดหยุดดี
ไม่เป็นไรหรอกของมันคุ้นเคยกับฉันอยู่แล้วในนั้นน่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้
ได้ปะ
อืม
แหละ
ใช
ได้ปะ
่
เอ้ย
อันนี้เราก็กดลงไปแล้วแม่ไม่ต้องซี
เออเป็ด ไม่แต่ว่า น้ำส้วมอืมก็ได้แหละได้อยู่มั้งไม่รู้
เขาบอกว่าน้ำส้วมบางทียังสะอาดกว่า น้ำแข็งนี่
ใช่
เขาคือใครคะ
เขาคือชาวเน็ตไง
ชาวเน็ตโอเคขอวิจัยถ้าได้แล้วก็ช่างมันเป็นคำว่าช่างมัน เขาบอกว่าเป็ดเรามาเรียนนะกบต่อ
จริงๆฉ่
ค่ะ นี่นะคะเป็นการลบหน้าทุกวันการที่เราจะเจอนะคะก็เจอ
ไม่ลบหน้าก็ไหลผม
ลบหน้า อาบน้ำปิดอาบลบหน้าปิดปิดหน้าปิดกล้องอาบน้ำเป่าผมปิดเสียงนี่ step ของคุณแก้มบุ๋ม
ำแต่ต่อไปเฟิร์นเขาก็มี step ของเขานะ
ยังไง ทำอะไรเสร็จ
ออกกำลังกายไง
ขอตัวไปนอน
ช่วงออกกำลังกายอ่ะเธอก็ไลฟ์เฟิร์นแล้วเธอก็คุยเธอจะได้เหนื่อยเป็นพิเศษ
ใช
จริงจริงจ่ริง
อีกสักพักก็จะเล่าล่วง
It's hard to be a cat เนอ เป็ดหลังปากลิสเตอรีน หยุดดิ หยุดดิแม่หยุดดิ
เป็ดนะคะนี้ กลัวปากต่ำช่ำเลย
หยุดดีอ่ะพี่คิวจะใครยังไงพี่คิวจะมาไหมยังไง จะได้ยังไง ขนตาดูถอดง่ายมากก็คือถอดอะขนตาติดมาแล้วนะคะจบ
หลุดออกมาเป็นแผงๆ
ใช้ยี่ห้อไหน ใช้ยี่ห้อไหนใช้เครื่องสำอางคะ
Bioderma ค่ะ
เอออุ้ยหนูใช้เหมือนกันดีมาก
แล้วที่ถางล้างตาอยู่ไหนเอ่ยซื้อมาเป็นแผงๆหายไปไหนหมด
ฉันมาดูเป็ด เมื่อกี้เป็ดกินน้ำส้วมค่ะพี่คิว
ใช่ค่ะ
เป็ดกินน้ำส้วมค่ะ
จุ่มหน้าลงไปแบบฉ่ำเลย
แบบไม่สนลูกใครน่ารักอะพี่คิวบอกน่ารักอ่ะ ผ่านได้ส่งกันมาได้นะจ๊ะ เจฟเฟอร์ออกกำลังกายค่ะ
พี่จุ๋มเขาเก็บที่เช็ดหน้าไปแล้วเหรอ
เก็บทุกอย่างเพราะว่าเตรียมตัวที่จะบินก็คือตื่นปุ๊บไปได้เลยจบเท่านั้น
บีมไม่ใช่ตกเครื่องนะ
โอ้พรุ่งนี้พี่ผมตื่นกี่โมงอย่างน้อย7 โมง8 โมง7 6
7 โมง
7 โมง พันบาลีนะพรุ่งนี้รอดูฉากเด็ดๆรอดูเลยค่ะพรุ่งนี้เป็นตอนอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้จะฉันจะโดนชาวเน็ต ลุมมะวะ
พรุ่งนี้คืออะไรใบสีปะ
ไม่
อื
ไม่รู้
ม
พรุ่งนี้เป็นอะไรอ่ะ จำไม่ได้ ไม่หรอกพรุ่งเนี้ยพรุ่งนี้ฉ่ำบอกเลยพรุ่งนี้ฉ่ำ
ฉันเจอละ แพ็คที่ล้างตา
เจอละ
โห
ในขณะที่ฉันนอนกินขนมดูไลฟ์เฟิร์นออกกำลังกาย เราสามารถออกกำลังกายไปด้วยกันได้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนอยากทำคอนเทนต์ไหนเลือกจอเลย
ทุกคนอยากทำ activity อะไรคะ
เออ
วันพรุ่งนี้ใครเป็นหัวหน้า หัวหน้าในเรื่องอะไร เบเบ้เลยค่ะท่านี้อ่ะเบเบ้ไหม กินค่ะนอนกินขนมอยู่ค่ะ
เบเบ้
Did you arrive in Japan? No. From Voice is Japan? No. I'm still here in Thailand. I'm waiting for boarding calling. Yes, so I think it's gonna be
เอาอีกแล้วเมื่อกี้มันกินไม่อิ่ม
call me around
เมื่อกี้มันกินไม่อิ่ม
10 to 20 minutes. พรุ่งนี้เดือดชัวร์ ก็บอกเลยว่ารอดูจบ
มันกินไม่อิ่มเป็ด
โอ๊ย
เป็ด
เป็ดน้ำหมดแล้วมั้ง แล้วนางมีกระบอกน้ำของนางไหม
นี่ไง
ลืมน้ำหมดเหรอเป็ดหรือยังไง
ลืมหรือเปล่า
ห่างตั้งเลย
แล้วเวลาฉันอาบน้ำใช่ปะมันจะมาอยู่ตรงนี้
อืม อ่ะเฝ้าแม่หนึ่ง
เฝ้าฉัน
เฝ้าหนึ่ง
เป็ดตลกอ่ะไม่ได้เลยเป็ดไม่ได้สภาพ
สง เป็ ด เป็ดหยุดดี เป็ดหยุดดี
ดูอดอยากอ่ะ
เออ โอ้พี่บุ๋มเลี้ยงยังไงให้มันไปกินน้ำในส้วมแล้วอะ
เครียดว่ะ
เศร้าอะ เป็ดมาจุบพี่คาวบอต่อเออจริง Got to crash naughty cat. Oh good, we can talk more than happy.
เราควรซื้อน้ำพุให้มันปะ
หนูอะควร
ใช่ปะมันอาจจะชอบน้ำที่มีความไหลเวียนหมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันอาจจะเบื่อกับการที่เห็นน้ำนิ่ง มานานแล้วอะไรที่มันไหลอะไรที่มันแบบ
มันเบื่อแล้วมันอยากเห็นอะไรแปลกใหม่
เออมันอยากลองกินอะไรใหม่
น้ำตกไหมลูกลองดู
ๆลองดูหนูว่าน่าสนใจหรือเอาของเล่นที่ซื้อให้น้องมา สักหน่อย นางอาจจะชอบลองเปลี่ยนมูดอยู่ในห้องเบื่อเกินอะไรอย่างงี้ อยู่ในห้องเบื่อเกินอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างงี้ สงสัยน้ำรสชาติดีกว่าค่ะ
น้ำซุปก็นิ่งไหมแม่เออว่ะ
อ่ะก็จริง
เอ้าเออก็จริงนะ
ก็จริง
แม่หนูต้องการอะไร
รสชาติ หนูว่ารสชาติหนูว่า
รสชาติดิแม่
มันข้างในนั้นมันมีรสชาติไงน้ำธรรมดาไม่มีรสชาติ
รสชาติ อืม อืม <laughs> อาจจะเป็นในแง่ของไฟเบอร์ <laughs> น้ำไฟเบอร์ ที่อยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นตรงนี้ไป หรืออาจจะเป็นน้ำส้มตำน้ำยำอะไรอย่างงี้ว่ากันไป
น้ำยำนะ
ถามเลย
มันเวียนไงมันไหลเวียนน้องเปลี่ยนกลิ่นน้ำน้ำส้วมก็นิ่งมันลำบากดีเป็ดชอบกลมก็เป็นไปได้อะไรที่มันมาง่ายๆอาจจะไม่สนุกชอบกินอะไรที่มันยากชอบกินอะไรที่มันท้าทายอันนี้น่าสนใจ ไฟเบอร์คอลลาเจนครบ อ่ะไม่สรุปก็คือยายเป็ดคือแข็งแรงเกินเป็นแมวอมตะจบ Working out not tired yet เออเขาจะบอกว่าก็คือออกกำลังกายไม่เหนื่อยเลยพี่เฟิร์น
ไม่ค่อยได้ออกแรงเลย
แต่ก็คือช่ำนะเหงื่อช่ำมาก
แต่ข้างในเหงื่อก็คือ
ช่ำเหงื่อช่ำเกิน
เบเบ้ไงทุกคนคิมเบเบ้
แต่ตะโกนมาว่าอร่อยมากมีหูทิพย์ เอ็นดูอ่ะ สภาพ ที่ เนาะ
ฉันจะไปละ ฉันจะทิ้งทุกคนเอง
ใช่หนูก็จะไปละตุ้งตุ่งมาละตุ้งตุ่งมาละ
เอา
ประกาศไหม
เราจะแยกย้ายแล้ว
เราจะแลกย้ายแล้วเขาตุ้งตุ่งมาละ
เย้บ๊ายบายทุกคน
มีมไปไหนคะไปญี่ปุ่นค่ะทุกคน ไปญี่ปุ่นค่ะทุกคนเราติดตามนะคะคอนเทนต์ต่างๆนะคะก็จะขยัน <laughs> จะขยันลงตอกๆนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หนูจะขยันหนูจะทำให้ได้หนูจะทำให้ดี
เดินทางปลอดภัย
หรือเป็ดอยากผอม
แม่จุ๊บลาหน่อยจุ๊บโชว์เร็ว
จุบ ขอหอมเป็ดล่าหน่อยค่ะ เป็ดเป็ดก็คือ โอ๊ย สงสารขอบ
สงสารอะไรเอ่ยสงสารฉันเนอะ เป็นไรเอ
ส่งสารทั้งสองคนอ่ะสงสารทั้งสอง
ย ปลอมมาก
เขาชาวเน็ตบอกว่าอยากให้พี่บุ๋มจุ๊บเม่งเป็ด
ขอผ่านค่ะ ขอเบะปากค่ะ
เช็ดหน้าเป็ดก่อน เป็ดเคยตีพี่กบไหมเคยค่ะ
ดูหน้าฉันสิคะที่เป็นรอยนี่แหละค่ะ เป็ดทำค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมนางถึงตกได้อะ
มันวิ่งตัดหัวหน้าฉันค่ะ เป็นรอยอยู่เป็นรอยแผลเป็นอยู่ตรงไหนวะตรงเนี้ย
อุ๊ย
เป็นไรวะ ชิวหนึ่งเม็ด บายบายค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะสาวเดี๋ยวคุยกันนะ
ไปบ้าง ขอบคุณค่ะพี่บุ๋มไปหนูไปด้วยดีกว่า
ๆสวัสดีค่ะ
ไปแล้วทุกคนขอบคุณนะคะไว้เจอเจอกันบ๊ายบายค่ะ
บา ย
บ๊ายบายค่ะ